สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะขอมาแนะนำไอเทมที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตันที่เราใช้ในช่วงนี้นะคะดาตัวนี้นั่นเองนะทุกคนตัวนี้นะคะก็คือ Pair Acne Cream นะคะเป็นครีมแต้มสิวจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะซึ่งหลักๆแล้วเขาจะช่วยในเรื่องของการลดบวมลดแดงของสิวอักเสบนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการสลายเชื้อโรคนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อสิวและลดอัตราการเกิดสิวนั่นเองนะอ๋อและที่สำคัญนะคะตัวนี้ก็คือจะไปทำให้สิวสุกเร็วขึ้นนะทุกคนถ้าเกิดใครไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขากันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะก็สำหรับน้องคนนี้ของเขานะคะก็คือจะมี ลักษณะเป็นสีขาวแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมเอ่ย เนื้อของเขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อครีมสีขาวที่มีความหนืดเลยนะทุกคนคือเราป้ายไปแล้วก็คือ ยังไม่ไหล ยังไม่ไหลนะทุกคนก็คือแบบมีความหนืดในตัวแบบหนืดเลยนะตัวนี้นะคะมันจะมีปัญหาในเรื่องของการซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ช้านั่นเองนะคะค่ะก็ตามสไตล์คลิปของเรานะคะทุกคนก็คือจะขึ้นภาพ before ให้ดูก่อนนะคะว่าก่อนใช้น้องคนนี้นะคะปัญหาผิวของเรามีปัญหาในเรื่องอะไรบ้างนะคะทุกคนก็หลักๆแล้วก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละนะทุกคนแต่ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะค่ะก็สำหรับช่วงนี้นะคะก็คือเราจะมีสิวขึ้นตรงคางนะคะเป็นสิวอักเสบนะคะแล้วก็เป็นสิวที่กำลังบวมแดงนะคะแล้วก็กำลังจะสุกอีกด้วยนะก็คือ พูดง่ายๆก็คือหนักหน่วงเลยนะคะช่วงที่ผ่านมานะคะเป็นสิวที่แบบ หนักหน่วงนะคะทุกคนก็นั่นแหละนะคะก็คือสภาพผิวก่อนที่เราจะมาใช้น้อง Pair Acne Cream ตัวนี้นั่นเองนะคะก็หลังจากใช้ไปแล้วจะไม่รู้สึกคันยิบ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 ที่ผิวหน้านะคะทุกคนคือตัวเนี้ยเราใช้แล้วไม่ระคายเคืองแต่อย่างใดนะคะแล้วก็น้องคนนี้นะคะเขาสามารถลดอาการบวมอาการแดงของสิวได้จริงนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะน้องคนนี้นะคะเขาจะทำให้สิวเนี่ยสุกนั่นเองนะทุกคนคือในหนึ่งวันเนี่ยจะเห็นผลได้เลยนะคะว่าสิวเนี่ยมันกำลังสุกนั่นเองนะคะซึ่งการที่สิวสุกเนี่ยมันเป็นข้อดีนะทุกคนเราคิดว่าอย่างนั้นนะเออเพราะว่ามันทำให้สามารถกดสิวออกได้ง่ายนะคะซึ่งขอบอกเลยนะคะถ้าเกิดใครที่เป็นสิวแล้วไม่ค่อยกดสิวออกสักเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้เป็นสิวเกิดซ้ำซากนั่นเองนะทุกคนคือเราเป็นมาแล้วนั่นเองนะคะเราก็เลยใช้น้องคนนี้นะคะแล้วก็เมื่อเขาแห้งนะคะเราก็เลยทำการแกะน้องเขาออกเลยนะทุกคนแล้วเวลาบีบก็คือแนะนำว่าให้ใช้แบบพวก cotton bud ก็ได้นะทุกคนเราก็มาค่อยๆบีบนะคะเพราะว่าตัวนี้จะลดการสัมผัสระหว่างมือเรากับผิวหน้าได้ดีนะคะและจะไม่ทำให้สิวเกิดเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะคะก็นั่นแหละก็จะเกิดใครเป็นสิวแนะนำว่าถ้าเกิดสิวมันสุกแล้วแนะนำให้กดสิวนะคะเพราะว่ามันจะลดอัตราการเกิดสิวซ้ำซากได้นั่นเองนะคะค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพ after ให้ดูนะคะหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยผิวของเราก็มีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะทุกคนในเรื่องของสิวนะคะแล้วก็พวก สิวนั่นแหละเอองงไหมอ่ะ หลังจากใช้น้องคนนี้ไปนะคะ ก็คือ สิวมันสุกเร็วนั่นเองนะทุกคนและเราก็ทำการแกะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็การแกะของเราก็คือเป็นการแกะที่ผิดนั่นเองนะทุกคนคือเราคิดว่าไหนๆก็แกะแล้วก็แกะแม่งเลยนะ <laughs> แกะแม่งเลยนะคะ เกิดน้องเขาทิ้งรอยไว้ก็ไปรักษารอยสิวเอาแล้วว่ามันง่ายกว่ารักษาสิวนะทุกคนเพราะว่าสิวนี่เป็นอะไรที่เกิดที่แบบเกิดขึ้นซ้ำซากเรื่อยๆ แบบน่าเบื่อมากอะ่ะเออก็เลยคิดว่าไปรักษาพวกรอยสิวเอาดีกว่านะคะ การรักษารอยสิวก็คือใช้พวกวิตามินซีอ่ะทุกคนคือแบบเห็นผลดีมากๆนะคะ ค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะ เราใช้แล้วก็ไม่ได้เกิดอาการแพ้แต่อย่างใดนะคะ ทุกคนก็คงคิดว่าคงใช้น้องเขาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตราบใดที่สิวเรายังขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย